เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
ลดจริงๆเลยฮะลดราคาทุนเลยฮะราคาทุนเลยนะฮะเป็นมาสด้าทั้ง 6 คันนะฮะเป็นมาสด้า2ก่อนนะฮะ3คันนะฮะเป็นราคาทุนแล้วนะฮะปลายปีนี้ใครยังไม่มีรถนะคันแรกเลยนะจากที่เคยตั้งไว้นะราคาป้ายแดง 670,000 จากที่เคยตั้งไว้ 388,000 นะครับวันนี้เอาราคาทุนไปเลยนะฮะโละเลยฮะโละ 265,000 บาท ปี 2017 นะปี 2017 ไมล์ 119,000 กิโลนะ 119,000 กิโลปี 2017 ราคา 260,000 ตัวนี้ Mazda 2 นะ 1.3 ไฮได้สีแดงนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับถูกมากๆน่าใช้มากๆนะไม่ซื้อตอนนี้ไปซื้อตอนไหนฮะตอนนี้พี่ชวลิตปรับโละนะฮะโละสต็อกนะให้เพื่อนๆดูนะฮะแล้วก็ราคาอย่างดีด้วยนะฮะราคาทุนหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะราคาเหลือแค่ 265,000 ทุนจริงๆเลยนะครับ พี่ชวลิตโละให้เพื่อนๆนะฮะโละให้เพื่อนๆนะไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะรถสวยนะรถสวยนะรถไม่มีชนนะครับเคย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะได้เบาะหนังด้วยนะฮะเป็น 1.3 ไฮได้พวงมาลัย multifunction นะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะอุปกรณ์ภายในติดมากับรถตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะจอเดิมของเขาเลยนะครับทุกอย่างครบหมดเลยนะเกียร์ออโต้ นะครับ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะฮะไม่ใช่ว่ารถเอารถไม่ดีมาลดนะฮะนี่รถดีๆเลยนะฮะถูกมากๆนะเพื่อนๆนะ รถใหม่แค่ 119,000 กิโลเอง นะครับผมเงินเดือน10,000 เดียวเอาเคเผื่อไว้ให้เป็น 12,000 แล้วกันนะ 12,000 สลิปเงินเดือนนะไม่ต้องมีคนค้ำนะคนเดียวออกรถได้เลยราคา 265,000 นะครับออกรถได้เลยนะครับเริ่มต้นผ่อนที่7 ปี 4,500 นะครับผ่อนถูกมากๆนะน่าใช้มากๆนะเป็นเครื่อง Skyactiv แล้วด้วยนะครับขับดีมากๆนะมาสด้า2นะครับช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีนะดีเยี่ยมเลยครับดีเยี่ยมเลยคันนี้เคใช้คือเอาไปใช้งานนะวิ่งใช้งานนะอยู่พักหนึ่งนะขับดีมากๆเลยนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับช่วงล่างดีขับดีเกียร์ดีนะครับราคาไม่แพงนะฮะ 265,000 นะครับเอาอีกคันหนึ่งนะฮะราคาทุนเหมือนกันนะครับคันนี้นะฮะปี 2018 เลยนะครับคันนี้เป็น 1.3 ไฮนะฮะไมล์ 142,000 กิโลนะครับ 1.3 ไฮไมล์ 142,000 กิโลเอาราคาทุนไปเลยฮะราคาทุน 265,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับเป็นรถที่ดีมากๆสวยมากๆเลยนะเห็นไหมเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบเลยภายในเดิมๆหมดเลยนะเดิมๆแบบนี้หมดเลยนะฮะราคาสุดท้ายแล้ว 265,000 นะครับ ผ่อน7 ปีอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ 4,500 นะครับ ไมล์วิ่ง 142,000 กว่าโลนะฮะสเปคได้เหมือนตัวคันสีแดงเลยแต่คันนี้เป็นเบาะผ้านะเพื่อนๆนะ เป็นเบาะผ้านะฮะมีพวงมาลัย multi นะเกียร์ออโต้ แอร์เป็นบิดเอานะฮะและเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจาก โรงงานเขาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับได้ระบบไฟฟ้าครบทุกจุดนะครับประตูไฟฟ้า4บานนะครับผม รถ ล้างสต็อกนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โห เพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราเอารถไม่ดีมาลดให้เพื่อนๆนะรถดีนะออกใบรับประกันให้ทุกคันรับประกันไม่แท้รับประกัน นะครับว่ารถไม่มีชนหนักนะเพื่อนๆนะโอ้โหโครงสร้างเดิมๆนะรับประกันเลยนะว่าไม่มีชนนะเพื่อนๆนะสวยมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอารถชนมาลดราคาให้เพื่อนๆนะ รถคุณภาพเหมือนเดิมเลยที่เพิ่มเติมคือราคาทุนเลยครับพี่เพื่อนๆนะวันนี้ราคาทุนแล้วเพื่อนๆนะปลายปีแล้วพี่ชวลิตส่งมอบความสุขนะครับให้เพื่อนๆเอาไปใช้กันนะได้เลยนะปีใหม่นี้นะครับไม่142,000 กว่าโลนะเป็นรถลดราคาแต่เรารับประกันนะรับประกันนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าไม่รับประกันอะไรเลยนะรับประกันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเพิ่มเติมคือลดราคา 265,000 มาคันนี้เลยนะครับไทยงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยคันนี้เลยครับคันนี้ได้ราคาพิเศษสุดๆเลยนะปีที่2012 Mazda 2นะฮะ 1.5 กรุ๊ปนะฮะ 1.5 กรุ๊ปไม่170,000นะราคาสุดท้ายเพื่อนเพื่อนมาราคานี้เลยนะ 135,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% อ้าวให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบเลยครับหมื่นเดียวครับมาออกรถได้เลยนะครับเงินเดือนหมื่นเดียวมาออกรถได้เลยนะครับ 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาทซื้อ
ว่ารับรถเทิร์นไหมครับ
รับครับรับครับลองโทรเช็คราคาก่อนได้ลองบอกรุ่นบอกยี่ห้อลองเช็คราคาก่อนได้ว่ารถที่เทิร์น เป็นรถอะไรนะฮะโทรหาเคที่เบอร์นี้ฮะ 0906320320 นะสนใจคันไหน ไม่ใช่เอารถไม่ดีรถไม่สวยมาลดราคาให้เพื่อนๆนะเคย้ำอีกทีหนึ่งนะครับไมล์แท้ด้วยออกใบรับประกันให้ไมล์แท้ออกใบรับประกันโครงสร้างให้ด้วยคันนี้ได้เบาะผ้าภายในสวยมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้มากๆเลยนะครับภายในสะอาดมากๆเลยนะได้เบาะและเป็นเครื่องเสียงเดิมของเขาเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มาเห็นมาขายถูกๆแล้วรถไม่ดีมาหรือเปล่านะครับเปิดให้ดูหมดนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะลดราคาถูกมากๆแต่ก็ได้รถดีด้วยนะครับเพื่อนๆกับคลิปนี้ ราคาทุนกันเลยนะครับแล้วออกไปรับประกันให้หมดนะครับว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เป็นเครื่องเป็นสีไฟไหม้ย้อมแมวนะครับ ย้ำนะฮะ135,000นะครับผ่อนได้5ปี5ปีผ่อนอยู่ที่ 3,700 มีเงินเดือนหมื่นเดียวสลิปเงินเดือนมาออกรถเคได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำจัดมาอีก3คันนะครับ Mazda 3นะฮะตัวนี้นะฮะมาแบบ5ประตูนะฮะปี 2018 ไมล์ 150,000นะฮะ388 วันนี้ลดลงไปอีก 40,000 นะเพื่อนๆนะอีก 40,000 นะเหลือ 348,000 ให้เพื่อนๆดูรอบคันหน่อยครับ นะครับ7 ปีอยู่ที่ 6,000 อยู่ที่ 6,000 6,000 นะ 6,000 นะ 6,000 กว่าๆนะที่7 ปีนะ 6,000 กว่าๆนะคันนี้ไม่วิ่ง 157,000 กว่าโลนะครับผม 157,000 กว่าโลเป็นตัวแฮชแบ็กเป็นตัว 2.0 e Sport เครื่อง 2,000 เครื่องเบนซินนะน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นตัวรองท็อปนะฮะได้พวงมาลัย multifunction นะฮะมีเบรกและได้ไมล์แท้นะที่ไมล์ 157,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งต่อปีปีละ 22,000 นะวิ่งต่อเดือนเดือนละ 1,800 วิ่งต่อวันวันละ 62 กิโลนะครับลดราคามีทั้งราคาทุนนะครับกับคลิปนี้เลยนะฮะดูไว้นะฮะ save ไว้นะฮะแชร์ไปนะฮะให้เพื่อนเพื่อนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะที่มีคุณภาพเกรด A นะฮะกับที่นี่เลยนะครับที่กล้าออกไปรับประกันการันตีนะครับที่นี่เลยฮะที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิต โอเคนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยซุ้มโช้คเดิมนะฮะน็อตยึดฝากระโปรงเดิมหมดเลยได้ฝากระโปรงเดิมซอกเดิมภายในเดิมหมดเลยปี 2018 นะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะ 2.0 e Sport นะครับเพื่อนๆนะครับ ไมล์ 157,000 กิโลราคา 348,000 เริ่มต้นผ่อนที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นที่ 7 ปีนะครับเป็น 4 ประตูนะเพื่อนๆนะเป็น 4 ประตูนะครับได้ปี 2019 เลยนะครับเป็น 4 ประตูเป็น 2.0e นะครับปี 2019 นะครับราคานะครับเคยตั้งไว้ 395,000 บาทนะครับวันนี้เหลือแค่ 378,000 บาท 378,000 บาทนะไมล์ 143,200 กว่าโลนะ 143,200 กว่าโลนะวิ่ง 6 ปีวิ่งต่อปีนะวิ่งปีละ 23,000 นะวิ่งต่อเดือนเดือนละ 1,900 วิ่งต่อวันวันละ 66 กิโลเองนะครับ วันละ 66 กิโลนะครับเคยตั้งไว้ 395 นะครับวันนี้เหลือ 378,000 ได้ปี 2019 ด้วยเป็นเครื่อง 2,000 น้ำมันล้วนนะฮะไม่เคยติดแก๊สนะภายในได้พวงมาลัย multi นะเกียร์ออโต้นะฮะนะครับเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ได้เบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเขาเลยนะครับได้4ประตูนะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวหมด <laughs> 6 คันนี้ <laughs> ต้องกลับไปจัดนะฮะนะครับนี่ฮะได้โครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะฮะ เป็นเครื่องเบนซินนะเครื่อง 2,000 นะน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วรถมาสด้า 3ที่ขับดีมากๆนะฮะช่วงล่างดีมากๆเลยนะฮะ อัตราการเร่งเขาก็ดีเยี่ยมเลยนะครับคันนี้นะฮะปี 2019 ได้ปี 2019 เลยนะครับเป็นเครื่อง 2.0e เครื่อง 2,000 นะครับไมล์ 143,000 กว่าโลนะครับราคาเคยตั้งไว้ 395 นะไม่ขายนะฮะเหลือแค่ 378,000 ซื้อสดไม่เสียแวต7%คันนี้เลยนะครับไฮไลท์เลยนะครับแต่งมาให้เพื่อนๆหมดแล้วนะฮะแต่งมาครบเลยนะครับให้เพื่อนๆดูรอบคันแหมเคจะเปิดฝากระโปรงให้เพื่อนๆดูรอบคันคันนี้ได้ล้อแม็กนะฮะได้ท่อคู่ท่อซิ่งแต่เครื่องเดิมนะครับเขาแต่งซิ่งแต่เครื่องเดิมนะทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับภายในได้เบาะหนังสีดำนะครับ ไมล์วิ่งแค่140,000เองนะครับคันนี้ครบเลยได้ปี 2017 ด้วยรถปี 2017 เครื่อง 2.0S พวงมาลัย multifunction นะครับ โอ้โหเป็นตัวรองท็อปมี Paddle Shift ด้วยนะฮะมีเกียร์ออโต้นะแล้วก็มีจอยอยู่ตรงกลางด้วยนะคอย control ระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะได้เบาะหนังด้วยภายในสะอาดมากๆเลยเบาะหนังไม่ช้ำเลยนะฮะไม่ขาดเลยไม่แตกเลยนะครับคันนี้นะราคาดีด้วยนะครับฟังราคาดีๆนะเคยตั้งอยู่378ไม่ขายนะลดลงไปอีก 30,000 กว่าเลยเหลือ 345,000 เหลือ 345,000 นะเพื่อนๆนะ เหลือ 345,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะซื้อผ่อนเริ่มต้นนะเพื่อนๆนะผ่อนเริ่มต้นที่84งวดอยู่ที่ 5,800 5,800 เพื่อนมาลดราคาแบบนี้นะเคย้ำนะไม่ใช่ว่ารถไม่ดีแล้วเอามาลดราคานะรถดีนะฮะรถดีเลยฮะแต่ รถเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ต้อนรับลมหนาวให้เพื่อนๆได้ไปใช้กันนะฮะปีใหม่นี้ใครยังไม่มีรถต้องรีบมาจัดเลยนะเพื่อนๆนะ รถสวยมากได้โครงสร้างเดิมหมดเลยนะเราออกใบรับประกันทุกคันเลยนะที่พูดมานะฮะไม่ใช่ขายตามสภาพนะเพื่อนๆนะ Mazda 3 2.0S 4 ประตูนะตัวนี้เป็น4ประตูนะแต่งชุดแต่งครบอะไรครบหมดเลยนะราคา 345,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะไมล์วิ่ง 140,000 นะเราออกใบรับประกันการันตีแบบนี้ให้เพื่อนๆนะไม่ใช่รถไม่ดีรถชนมาลดราคานะครับรับประกันว่ารถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เป็นเครื่องเหมือนสีไฟไหม้ย้อมแมวสวมซากสวมทะเบียนโอนได้แน่นอน 1,000,000% นะครับเพื่อนๆนะครับโอนได้เพราะเรามีเล่มทะเบียนแบบนี้ทุกคันเลยนะครับซื้อบ้านต้องดูชื่อซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนนะครับจัดไปแบบจุกๆ6คันนะครับมาด้า2มาด้า3ราคามาด้า2ราคาทุนเลยนะฮะส่วนมาด้า3ก็ลดกันที4 3 4 หมื่น 3 4 หมื่นทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆต้องรีบมาจัดนะครับฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับนึกถึงเรานึกถึง Chawalit Car นึกถึงรถบ้านคุณชวลิตนะครับกับเคนะฮะนะครับเค confirm นะครับโอเคคลิปนี้เดี๋ยวเคลาไปก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ